ใจเย็นแล้วเดี๋ยวให้ข้างหลังดูข้างหลัง
ขออนุญาตนิดนึง
โอเค กล่าวสวัสดี พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนชาวอนาคตใหม่ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้ามาร่วมทำข่าว การแถลงข่าวของพรรคอนาคตใหม่เกี่ยว กับผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2561 อย่างแรกเลยนะครับทุกท่านผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ กรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคทุกคนก็ต้องขอขอบคุณประชาชน ทุกคน ที่ศรัทธาพวกเรา ที่ให้ความสนับสนุนของพวกเรา ให้สิทธิ์ ของท่านกับพรรคอนาคตใหม่ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา วันนี้พรรคอนาคตใหม่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเรากลายเป็นพลังที่สำคัญของการเมืองไทย ในเวลา1 ปีของการตั้งพรรคการเมืองที่ผ่านมาพรรคเรา จบการเลือกตั้ง ได้เป็นลำดับที่3มีผู้มาใช้สิทธิ์ ให้กับพรรคเราจำนวนทั้งสิ้น 5.8 ล้านเสียงทั่วประเทศเราก็ต้องขอขอบคุณทุกเสียง ใน 5.8 ล้านเสียงนั้น จากใจจริงของผมกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรครวมถึงผู้สมัครสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเรา ทุกท่านครับ จนถึงนาทีนี้ตัวเลขล่าสุดพรรคอนาคตใหม่น่าจะได้สสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อรวมกันเกิน 80 ที่นั่ง พรรคของเราพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าพรรคของเราจะมีสสเขต ทุกภูมิภาค แล้วเราก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆยกเว้นเพียงแต่ภาคใต้ที่เราไม่ได้สสเขตเรามีสสเขตในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและในกรุงเทพ แต่ภาคใต้เรายังไม่มีหลายเขตที่คะแนนของเราใกล้เคียงแล้วก็มีลุ้นนะครับแสดงว่าเรายังทำงาน ยังไม่หนักแน่นพอรอบหน้า ในการเลือกตั้งเราจะต้องทำงานให้หนักแน่นกว่านี้อีกแล้วจะต้องทำให้มีสส ในทุกภาคให้ได้ วันนี้ก็อย่างน้อยที่สุดแสดงให้เห็นแล้วว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่เป็น พรรคภูมิภาค เราเป็นพรรคระดับประเทศ เราเป็นพรรค ที่ก้าวผ่าน การเป็นพรรคภูมิภาคไปแล้ว ทุกท่านครับ มากไปกว่านั้นในกรุงเทพมหานครพรรคอนาคตใหม่ ได้รับคะแนนดิบหรือ Popular Vote ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง หรือรวมกันแล้ว 800,000 เสียงในกรุงเทพ ถึงแม้ว่าจำนวนสสจำนวนที่นั่งในกรุงเทพเราไม่ได้อันดับหนึ่งแต่ว่า จำนวนคะแนนดิบพรรคอนาคตใหม่มาเป็นอันดับหนึ่งในกรุงเทพดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ไว้วางใจพวกเราที่ศรัทธาพวกเรา
ได้คะแนนเสียงเพิ่มมาเป็น
ทุกท่านครับอย่างที่ผมพูดมาตลอดและวันนี้ก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่ง
นี้
ว่า
เหมือนว่าท่าทีหลังที่พรรคเพื่อไทยแถลง
การเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นเพียงการเดินทางก้าวแรกของพรรคของเราเท่านั้น
ตั้ง ขณะนี้นะครับ
หลังจากนี้เราจะเดินทางต่อ
ธนาธรจึง
มุ่งมั่นที่จะสร้างพรรคการเมืองที่แข็งแกร่ง
จะชี้แจงทุกเรื่องข้อสงสัย
แล้วก็
สามารถติดตาม
ยืนหยัด
สดๆได้
ในอุดมการณ์ประชาธิปไตย
ธนาธรจึงรุ่งเรือง
วันนี้
หลังจากเมื่อสักครู่
พรรคอนาคตใหม่
ได้
จะแถลง
คะแนน
จุดยืนของเรา4ข้อ นะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคม ซึ่งได้แก่ 1. หลักการการจัดตั้งรัฐบาล 2. กลไกในการปิดสวิตช์สว 3. เงื่อนไข MOU ในการร่วมรัฐบาล และ 4. ข้อเรียกร้องของพรรคอนาคตใหม่ ต่อกกต.ทุกท่านครับ อันดับที่ 1 ผมก็ต้องเรียนว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่พรรคอนาคตใหม่ จะไม่เสนอชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเราต้องการยืนยันวัฒนธรรมประชาธิปไตยที่ถูกต้อง พรรคอนาคตใหม่จะไม่เสนอชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะ เราเชื่อว่าวินาทีนี้สังคมไทยต้องการยึดหลักการที่ถูกต้อง พรรคอนาคตใหม่จะไม่เสนอชื่อธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเรา ไม่เห็นว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นในการต่อรองทางการเมืองเราจะไม่นำไปสู่ เราจะไม่เอาเรื่องนี้เป็นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การเดดล็อกหรือการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ พรรคอนาคตใหม่เชื่อว่า พรรคอันดับหนึ่งต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีต้องมาจากพรรคที่ได้จำนวนสสมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนี่คือการยืนยันในหลักการ ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ขอบคุณครับ ข้อที่2ข้อเสนอเรื่องการปิดสวิตช์สว จนถึงวันนี้วินาทีนี้เรายังยืนยันว่าข้อเสนอปิดสวิตช์สวของพรรคอนาคตใหม่ยังเป็นไปได้ พรรคที่นำเสนอคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือพรรคที่สืบทอดอำนาจมีอยู่3พรรคได้แก่พรรคพลังประชารัฐรปช.และพรรคประชาชนปฏิรูปพลังประชารัฐจนถึงตอนนี้ น่าจะได้ มีที่นั่งในสภา116ที่นั่งรปช.น่าจะมีที่นั่งในสภาประมาณ5ที่นั่งและประชาชนปฏิรูปน่าจะมีที่นั่งในสภา0หรือ1ที่นั่งดังนั้นถ้าเรารวมพรรคที่สืบทอดอำนาจของคสช.ออกมาแล้วเราจะได้คะแนน ที่นั่ง122ที่นั่ง เงื่อนไข ของการปิดสวิตช์สวอยู่ที่การมีสสของพรรคที่สนับสนุนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาน้อยกว่า 124 ที่นั่ง ดังนั้นเงื่อนไขวันนี้ยังเป็นไปได้ ผมก็ขอเชิญชวน พรรคการเมืองนักการเมืองทุกคน ที่ยืนยันในหลักการประชาธิปไตยที่เชื่อว่าสส คือตัวแทนของประชาชนเรามาจากประชาชนต้องฟังเสียงต้องฟังเจตจำนงของประชาชน ผมขอเชิญชวนนักการเมืองและสสทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในค่ายสืบทอดอำนาจ ที่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาร่วมกันครับ มาร่วมกันรับรอง นายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคที่รวมเสียงข้างมากได้ ผมขอวิงวอน ภาคประชาสังคม พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนโดยทั่วไป มาร่วมกันเรียกร้องมาร่วมกดดัน ให้สสให้พรรคการเมืองทุกพรรค ที่ยืนยันเรื่องเจตจำนงของประชาชน ปิดสวิตช์สวที่สภาล่าง การปิดสวิตช์สวที่สภาล่างยังเป็นไปได้นะวันนี้และผมย้ำอีกครั้งนี่เป็นวิธีที่สันติที่สุด ที่จะ ทำให้การเมืองหลังการเลือกตั้งไม่วุ่นวาย ถ้าเราเปิดสวิตช์สวถ้าเราปล่อยให้สวเข้ามามีบทบาทในการเลือกนายกรัฐมนตรี ประเทศไทย อาจจะ เดินทางไปสู่ความขัดแย้งความวุ่นวายได้ ส่วนข้อเสนอข้อที่ 3 เรื่องเงื่อนไข MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลและข้อเรียกร้องต่อกกต.ผมขอมอบหมายให้เลขาธิการพรรค ปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นผู้นำเสนอครับ
ครับสวัสดีครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับอีก2ประเด็นที่เหลือที่เราจะแถลงข่าวในวันนี้นะครับเรื่องต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขนะครับในการตกลงกันที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับพรรคอนาคตใหม่นะครับตั้งแต่ตั้งพรรคมานะครับเราพยายามจะสร้างมาตรฐานทางการเมืองใหม่ยกระดับมาตรฐานทางการเมืองขึ้นมาเรื่องหนึ่งที่เราพูดบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเวทีปราศัยเวทีดีเบตหรือการให้สัมภาษณ์สื่อสารมวลชนเรายืนยันว่าการร่วมรัฐบาลจะต้องมีข้อตกลงร่วมกัน ข้อตกลงร่วมกันแต่ละพรรคจะต้องเสนอว่าถ้าเราจะไปร่วมเรามีเงื่อนไขอะไรบ้างการร่วมรัฐบาลไม่ควรเกิดจากการแลกต่อรองผลประโยชน์เพื่อตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ๆเท่านั้นแต่ควรจะต้องมีหลักการพื้นฐานว่าเราร่วมเพราะเราต้องการทำเรื่องอะไร นี่คือสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่ยืนยันมาโดยตลอดครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราวางเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลเอาไว้อยู่3ข้อ เงื่อนไขข้อแรก 1. การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 เพื่อเพิ่มเติมบทบัญญัติหมวดใหม่ว่าด้วยการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ โดยให้มีการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญโดยมาจากประชาชน แล้วให้สภาร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้เป็นคนจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ แล้วไปจบที่การออกเสียงประชามติ ถ้าหากประชาชนเห็นด้วยเราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนที่ฉบับเดิมทันที ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆ ตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก็คือการเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญจาก 2534 กลายไปเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน 2540 เราจะรื้อฟื้นจิตวิญญาณของการทำรัฐธรรมนูญ 40 กลับมาใหม่ ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญในฉบับ 60 นี้ เงื่อนไขข้อที่ 2 พรรคอนาคตใหม่พูดอยู่เสมอว่าเราต้องเข้าไปจัดการมรดกบาปของคสช.ไม่ว่าจะเป็นประกาศคำสั่งคสช.แผนปฏิรูปแผนยุทธศาสตร์ต่างๆ ในขั้นต้นนี้เราเสนอวิธีการที่ ง่าย เป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้ก็คือปลด มาตรา 279 ของรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 มาตรา 279 ซึ่งเป็นมาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นมาตราที่ให้ความคุ้มกันรับรองให้บรรดาประกาศคำสั่งของหัวหน้าคสช.การใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาและในอนาคตอีกต่อไปนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญชอบด้วยกฎหมายตลอดกาล ดังนั้นถ้าเราไม่ปลดล็อกเรื่องนี้ไม่มีทางที่เราจะจัดการมรดกบาปที่คสช.ทำเอาไว้ได้ ดังนั้นข้อที่ 2 ของเรา เข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกมาตรา 279 เรื่องสุดท้ายสัมพันธ์กับวงจรรัฐประหารที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศไทย เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย ถ้ากองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน ถ้ารัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งอยู่เหนือกองทัพ ถ้ากองทัพมีตำแหน่งแห่งที่ที่สอดคล้องกับประชาธิปไตย การรัฐประหารโดยกองทัพจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย นี่คือเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อของเรา 1. แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน 2. ยกเลิกมาตรา 279 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน และ 3. ปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย นี่คือเงื่อนไขของพรรคอนาคตใหม่ในการร่วมรัฐบาล สุดท้ายครับ ในประเด็นสุดท้ายเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง